เป็นเหตุการณ์ที่ทำเอาเจ้าของรถร้องแทบร้องกรี๊ดเจอแมวตกใส่ตะลึงถึงขั้นกระจกแตกที่แท้แมว 8.5 กิโลกรัมตกใส่เต็มๆเรื่องราวสุดเหลือเชื่อนี้จากผู้ใช้เฟซบุ๊กอภิวัตโตโยทาก้าลงภาพรถของตนเองซึ่งเกิดอุบัติเหตุขณะจอดอยู่ที่คอนโด พบว่าถูกบางอย่างตกลงมากระแทกบริเวณกระจกหลังจนแตกเป็นวงกว้าง แต่สาเหตุที่กระจกกลายเป็นรูขนาดใหญ่นั้นไม่ได้มาจากก้อนหินหรือลูกมะพร้าวแต่มาจากน้องแมว ซึ่งมีน้ำหนัก 8.5 กิโลกรัม หลังเกิดเรื่องน้องแมวดูเนื้อตัวสะอาดสะอ้านไม่ได้มีแผลบาดเจ็บอะไร ช่างดูแตกต่างกับสภาพรถที่กระจกหลังพังยับเยิน โดยเจ้าของโพสต์ระบุว่า 7 โมงเช้านิติ โทรมาแจ้งบอกมีแมวตกใส่รถไอ้เราก็งงๆตกใส่รถแล้วทำไมเขาบอกแมว 8.5 กิโลกรัมตกจากชั้น 6 ใส่กระจกหลังแตกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอดกินทูแน่เมืองไอเสืออ้วนยังคงวนอยู่กับเรื่องแมวแมว ภายหลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปปรากฏว่าได้กลายเป็นไวรัลจนมีการแชร์กว่า 2.3 หมื่นครั้ง งานนี้ชาวเน็ตแห่แซวสนั่นไม่รู้จะตกใจกับสภาพรถที่โดนแมวตกจนกระจกแตก หรือจะตะลึงกับความแข็งแกร่งของน้องแมวก่อนดี บ้างถึงขั้นแซวว่านี่แมวหรืออุกกาบาตชัดๆ